เบ็ดหมอบครับ อยู่เห็นบ่ครับเนี่ย อุ้ยตึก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 ครับตึกตึกอยู่ อุ้ยตึกครับผมตึกครับ เนี่ยติดหยางเลยเนี่ย จังเดียวได้เลย โอ้โหผมพอครับอุ้ยใส่สวยผม ใส่สวยครับอืมสียาสีครับตัวนี้ <laughs> ปลาลิมครับ นี่ ครับประมาณสี่ขีดได้นะ ครับใส่เดือวัน ครับผมแปลงเงี้ยเขียด นี่ครับไอ้ ปลาบัวครับผมปลาบัว โอ้โห กูไปทั้งสองผม อืมปลาหลุดครับคือยำไปเถียวเดียวนะครับมัน รอบสองหมดเลยมายามเลย ปลาหลุดเลยตอนนี้ อ๋อกูสองหลังละ เบื้องหลังนี่ผม ไม่เบ็ดหมอบครับผมเบ็ดหมอบครับ อุ้ยถือปลาครับผมแม่สีเบียงทำ ขาวจุโล ขึ้นมาเลยมายามเบ็ดสมัย อืม สีเบียงมาเก็บ เอ้ยกูได้สามหลังผมรุ่นกันตัวครับ อืม โอ้ เบ็ดตรงนี้หมอบครับผม โอ้ยปลาหลุดแล้วเบิ่งดูเขียดทั้งสายเบ็ดเลย ท่านก่อหยาบ่ถือครับผม โอ้ยปลาหลุดปลาหลุด ยามเป็นรอบเดียวมาขึ้นรอบสองหมดได้มาครับ เก็บเบ็ดก่อน ดุนกันอีก เออ เออ เบิ่งมีห้อยปลาหลุดด้วยครับเนี่ย นี่ก็หลุดอู้ยามเป็ดเถียวเดียว เสียดายรอบสอง ไม่ได้มาครับ อืม เอ้ยลุ้นกันอีก อันนี้ก็หลุดอีกครับผม อู้ย เนี่ยหล่อนไปเลย หลังนี้ก็หล่อน โอ้ อืมเนี่ยหล่อน ไม่ นี่ก็หล่อนครับผม ปลาหลุด ลุ้นกันยาวๆครับ เบื้องหลังนี่ครับผม อู้ยหลังนี่โค้งนะครับ อยู่ไอ้บ่เนี่ย อู้ยปลาหลุดมึงดู พองหยาพันหยาทั่วที่ทั่วแดนเลย โอ้เสียดายบ่เลยมายามเบ็ดรอบสองเลยยามรอบเดียว มึงดูเพีย ปลาหลุดแท้พันหยางสิ เก็บเบ็ดก่อนครับผม